เกษตรลงมือทำสวัสดีครับ วันนี้ หลังจากเผาทดลองเผาไปหลังจาก ซ่อมเตาเสร็จนะครับ อ่า อันนี้ เป็นเตาที่สองหลังจากซ่อมเอ้ยหลังจากฉาบปูนข้างในนะครับ นี่อันนี้กำลังปิดเตาครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับผม ไม้แห้งนะครับ อ่าอันนี้มาบอกปัญหาครับที่เจอนะครับ ตรงฝาเตานะครับที่เราใช้ สันไทยนะครับหรือหลังคาเมทัลชีตนะครับ มาปิดนะครับ หลังคาเก่าเนาะ ก็ ถ้าดินโคลนแห้งนะครับเตาจะรั่ว นะครับ ทำให้ดับเตาไม่สนิทนะครับ ต้องคอยมาลูบเตาอยู่เสมอๆนะครับ อืม นะครับ ยังมีควันอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งปิดได้ประมาณสิบนาทีครับ ไปดูฐานกันครับ นี่คือฐานที่ได้ครับจากการเตาคราวก่อนนะครับ ก็สวยดีนะครับ มีน้ำหนักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเตารอบหน้า จะมารายงานเพิ่มเติมครับ สวัสดีครับผม